มาอีกหนึ่งคันครับนิสสันอาเมร่านะครับคันนี้ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับก็ ขึ้นเป็น คอยจุดระเบิดสูบ3นะครับที่ เสียนะครับก็ดูเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฮะเครื่องสแกนของเรา ก็ทำการเปลี่ยนคอยนะครับแล้วก็หัวเทียนนะครับอันนี้ก็กำลังทำการประกอบอยู่นะครับก็ อันนี้คอยนะครับตัวที่เสีย ก็คือคอยสูบ3แล้วก็หัวเทียนนะครับ เนี่ย หมดสภาพนะครับหัวเทียนเขี้ยวห่างนะครับ อันนี้เป็นของสูบ3นะครับนี่ฮะตัวที่ คอยเสียด้วยนะครับนี่ อาจจะช็อตขึ้นคอยนะครับ เผาไหม้ไม่หมดนะครับนี่ครับดูจากหัวเทียนเป็นคราบเขม่าดำๆนะครับ นี่แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์มีการสะดุดนะครับเวลา รอบเครื่อง ต่ำแล้วก็ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับแล้วก็ เวลาเหยียบคันเร่งครับมีการสั่นสะท้านของเครื่องยนต์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับนี่ฮะ ของอเมร่านิสสันมาร์ชนะครับอาการเครื่องยนต์สั่นรอบต่ำนะครับรอบเดินเบาสั่นพัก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 นะครับเครื่องสั่นนะครับก็คือตัว ลิ้นตัวนี้นะครับมันจะมีระยะนะครับให้ ใช่ละ ก็คือระยะรอบเดินเบานะครับมันจะมีระยะห่างอยู่ครับนิดนึงแต่อันนี้ก็คือนะครับ ซองบอสอดเลยครับ เนี่ย นี่ครับเห็นอยู่นิดนึงนี่ครับมุมล่างนี่ครับ นี่ครับตรงเอาไว้เริ่มเบานะครับ อากาศผ่านไม่ได้นะครับคราวนี้ก็ ทำให้รอบเครื่องต่ำนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ช่างหนึ่งล้างเดี๋ยวมาดูกันตอนล้างเสร็จนะครับว่าระยะห่างมันจะห่างขนาดไหนนะครับตัวของตัวลิ้นนี้นะครับเดี๋ยวผมล้างให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งล้างก่อน อันนี้ก็ เปลี่ยนคอยแล้วก็หัวเทียน3หัวนะครับอเมร่าแล้วก็เดี๋ยวทำการ ล้างลิ้นปีกผีเสื้อแล้วก็ รีเซ็ตลิ้นปีกผีเสื้อใหม่นะครับเราต้องใช้เครื่องสแกนเข้าไปนะครับรีเซ็ตค่านะครับค่าลิ้นปีกผีเสื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวรอล้างเสร็จเรามาดูกันนะครับแล้วก็ลองสตาร์ทดูว่าอาการเครื่องยนต์สะดุดเวลาเร่งเครื่องแล้วก็รอบเดินเบามีเครื่องมีอาการสั่นนะครับจะหายไหมนะครับเดี๋ยวรอลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จมาดูกันต่อครับ มา นี่นะครับหลังจากทำการล้างแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ มันจะมีช่องอย่างนี้เนี่ยครับ อันนี้คือช่องสำหรับรอบเดินเบานะครับ นี่ที่รอบเครื่องมันต่ำนะครับอันนี้ก็ล้างแล้วเรียบร้อยสะอาดใสปิ้งนะครับเดี๋ยวประกอบนะครับเดี๋ยวรอมาสตาร์ทดูนะครับ